กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ป้อนอาหารเช้าให้กับ ห้าสาวนะคะ ให้กับแม่ๆก่อนเข้าป่านะคะ โดยจากแม่ยุ้ยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ กล้วย6ตะกร้าค่ะ เดี๋ยวก่อนแม่ฟ้าพ่อรู้แม่ฟ้ามาเลย
ถอย
แม่ฟ้าจะได้กินอิ่มก่อนเข้าป่ามาแล้วพ่อล้วนนั่น
ถอยถอย
ถอยก่อนแม่ฟ้าที่จัดเสร็จก่อน
ถอย ถอยก่อน
ถอยก่อนแม่ฟ้าถอยก่อน
ถอย
โอ้ยดูเด็กข้างหลังกล้วย12ตะกร้านะคะ โอ้ยดูน้องดวงข้างหลังแล้วพ่อหิวแล้ว12ตะกร้าค่ะ พ่อล้วน18ตะกร้าค่ะ
ถอย
เดี๋ยวก่อน
แทนถอย
ถอยก่อน
ถอย ถอย
24ตะกร้าค่ะ อุ้ยแม่แก้ว แม่แก้วหิวแล้วเร็วๆเนี่ยค่ะพ่อล้วนเร็วๆหน่อย
ถอย ถอย
ถอยก่อนแม่ฟ้าแม่แสนเอ้ยเดี๋ยวได้กิน
ถอย
ดูสงสารแม่ พ่อจะพาเข้าไป24ตะกร้าค่ะ24แล้วพ่อล้วน24 30ตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตา ป้อนอาหารเช้า5สาวนะคะ สาธุกับคุณแม่ยุ้ยด้วยนะคะ นี
ถอย
่
ถอย
36ค่ะ ก่อนแม่แสนแม่แสนหิวแล้ว
เนี่ย
เร็วๆเนี่ยค่ะพอแล้วจะครบแล้ว40ตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ พี่รุ่ง พี่รุ่ง อาศัยดีลูกสาว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ อุ้ย อุ้ย ลิงน้อย อุ้ย อุ้ย น้องดวง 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 อุ้ย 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 หิวแล้ว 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 พ่อป้อนไม่ทันเลย เดี๋ยวนี้ หยิบกินเองเลย อุ้ย อุ้ย ว้าบ ทีละสองลูกเลย มาเร็ว พ่อป้อนเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว นี่พ่อป้อนไม่ทันเลย กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ดูพ่อดู ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ สาธุกับแม่ยุ้ยด้วยนะคะ
ทางนี้ ทางนี้ นี่ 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 บน บน อันนี้ นี่ บน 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 บนนะ สูง บน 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 บนนะ บน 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 บน
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่ยุ้ยนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ ขอให้กิจการน้ำดื่มบูมของคุณแม่ยุ้ยนะคะ รุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ พ่อล้วน